สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลโค้งสุดท้ายกันครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดบนทุกท่านสูตรคำนวณของแอดนาคิโน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นี่ มาครบบนเลยนะครับ มีสามมีศูนย์แล้วก็มีเก้า งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลขแปดนะครับที่เข้าสิบกับหน่วย งวดที่ออกสามแปดแปด ย้อนไปอีกงวดงวดที่ออกสองสองเจ็ด แนวทางของอาจารย์ก็มีเลขเจ็ดนะครับเข้าหลักหน่วย ทางเลขของอาจารย์หกงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับก็จะมีอยู่ สองสาม งวดทุกท่านที่มาครบบน ใครชอบดูสถิติก็แคปหน้าจอใบนี้ไปเป็นแนวทางได้ สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับหนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นัดนาคิโนคำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด เก้า แนวทางเลขติดบน ของแอดนาคิโนทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสองตัวของแอดมาลี ได้แนวทางงวดเก่าของอาจารย์มาด้วยนะครับใบฝั่งทางซ้าย เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สามกับเก้าก็มาสองตัวเลยนะครับสามเข้าร้อยแล้วก็เก้าเข้าหน่วย หวยออกสามศูนย์เก้าแปดเจ็ด ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือทุกท่าน หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางเด่นบนของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งกับสามนะครับหนึ่งกับสาม เด่นบนเลขเด่นสองตัวของแอดมาลีทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขเด่นด้านบนด้านล่าง สูตรคำนวณของแอดประกอบนะครับได้เลขเด่นทั้งหมด สามตัวทุกท่านคำนวณได้สองห้าเจ็ดนะครับสองห้าเจ็ด เก่งได้หมดนะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง มาต่อกันที่แนวทางของแอดเป็นต้นนะครับเป็นข้อมูลเด่นบนนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เจ็ดทุกท่าน คำนวณได้เจ็ดส่วนตัวรองได้เลขเก้า วันที่ก็หนึ่งมิถุนายนหกแปดนะครับอยู่ด้านล่าง มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างครับตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เลขเจ็ดนะครับ ส่วนตัวรองคำนวณได้เลขสาม แนวทางของแอดเป็นต้นนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางบนมาตัวเลขเด่นแบบสองตัวสูตรคำนวณของแอดระเด่น งวดที่ผ่านมามีเลขศูนย์นะครับ ศูนย์เข้าหลักสิบครับหวยออกสามศูนย์เก้า ทางโดยเลขของอาจารย์สามงวดหลังสุด เข้าสองนะครับหลุดไปหนึ่งทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย แอดระเด่นคำนวณได้สี่กับห้านะครับสี่กับห้า ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านแนวทางบนมาตัวของแอดระเด่น มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางล่างมาตัวนะครับล่างมาตัวแอดระเด่นคำนวณได้สี่กับห้านะครับ สี่กับห้าส่วนในทางงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดไปนะครับสำหรับข้อมูลด้านล่างของอาจารย์ มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนระยะสั้นเลขเด่นตัวเดียวของสมุดบันทึก งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายทุกท่านผมก็ลงให้นะครับงวดก่อน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ก็เข้าหลักสิบครับ ส่วนในทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับสูตรเดียวกันทุกท่านสูตรเดียวกัน งวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขสามนะครับได้เลขสาม มาลุ้นกันครับสามจะมาไหม แนวทางเด่นบนระยะสั้น เลขเด่นตัวเดียวของสมุดบันทึก ต่อมาจะเป็นแนวทางสายวิ่งนะครับด้านบนเลขเด่นตัวเดียวทุกท่านหรือว่าบนตัวเดียวสูตรทดลอง ของแอดมังกรเมลัย สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างสุดนะครับ สูตรนี้เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขห้าทุกท่านคำนวณได้เลขห้า ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางล่างตัวเดียวนะครับทดลองสูตรเหมือนกัน สูตรด้านล่าง เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขห้าทุกท่านได้เลขห้านะครับ แนวทางของแอดมังกรเมลัย เด่นด้านบนแล้วก็เด่นด้านล่างครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นรสนสองสูตร ของอาจารย์วันชัยทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ตัวชนเด่นตัวเดียวก็คือเลขแปดนะครับก็คือเลขแปดครับ สำหรับสูตรของอาจารย์สองสูตร ที่คำนวณได้ ก็จะมีแปดหนึ่งสามสี่ กับห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ก็ได้เลขแปดนะครับตัวเดียวเป็นตัวชนเด่น ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวเหนือใต้นะครับของอสสนามบินน้ำ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับสำหรับงวดใหม่คำนวณได้เลขแปดทุกท่าน ตามนี้นะครับแนวทางเด่นตัวเดียว ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของแอดฝนครับ งวดที่ผ่านมาแอดฝนคำนวณได้เจ็ดแปดเก้านะครับอยู่ด้านล่าง ก็จะมีเลขเก้านะครับเข้าหลักหน่วยหวยออกสามศูนย์เก้า สำหรับงวดใหม่ แอดฝนคำนวณได้แปดเก้าศูนย์นะครับแปดเก้าศูนย์ สู้สัญจรจังหวัดบึงกาฬ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนเลขเด่นแบบห้าตัวนะครับงวดก่อนสูตรนี้หลุดนะครับ แอดฝนคำนวณได้สามสี่ ห้าหกเจ็ดนะครับไม่มีศูนย์ไม่มีเก้า สำหรับงวดใหม่ สูตรนี้คำนวณได้สามสี่ห้าหกเจ็ดถูกทัน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นหลักร้อยบนของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สามสี่เจ็ดนะครับสามสี่เจ็ด แนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดไปทุกท่าน เด่นหลักร้อยเลขเด่นแบบสามตัว ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดปลายฝันนะครับใบนี้เป็นแนวทางเด่นสิบล่างเลขเด่นแบบสามตัว งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายทุกท่าน เด่นหลักสิบของอาจารย์หลุดนะครับไม่มีเลขแปด มีเลขเจ็ดนะครับหลุดไปเข้าหลักหน่วย สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สามห้าเจ็ดนะครับสามห้าเจ็ด ถ้าชอบตัวเลขสูตรคำนวณของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักสิบ หรือว่าหลักหน่วยทุกท่าน ตามนี้ครับ อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลด้านล่างนะครับจะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันทุกท่าน กลุ่มด้านล่างดูเหมือนว่าจะเป็นตัวกลับนะครับ แนวทางของแอดปลายฝัน ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบบนสามสูตรนะครับได้ตัวชนเด่นทุกท่าน สามสูตรก็จะมีแนวทางของอาจารย์เวียงพิง ของแอดพิมมี่แล้วก็ของแอดว่านนเรศวร ได้ตัวชนเด่นหลักสิบบนทั้งหมดห้าตัวนะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้าขออภัย ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หกนะครับทุกท่าน ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบบนสัญจรของอาจารย์คูเมืองนะครับเจ้าของข้อมูลคำนวณได้แปดเก้าศูนย์หกนะครับแปดเก้าศูนย์หก ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง หน่วยบนคู่คี่นะครับเป็นสูตรใหม่ทุกท่านสูตรใหม่ สำหรับงวดใหม่ หลักหน่วยบน ของอาจารย์คำนวณได้เลขคี่นะครับได้เลขคี่ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์คูเมือง มาต่อกันที่แนวทางของแอดเจนะครับเป็นข้อมูลมัดรวมทุกท่านหลักร้อยได้เจ็ดเก้าหลักสิบได้สามสี่หลักหน่วยได้หกหนึ่ง มัดรวมกันก็จะได้ตามที่เห็นนะครับ ด้านบนจะเป็นข้อมูลชุดสองตัวนะครับมีสามหก สามหนึ่ง สี่หกแล้วก็สี่หนึ่ง แล้วก็จะมีแนวทางแต้มด้วยนะครับใครชอบแต้มก็แคปหน้าจอไปขยายใหญ่ดูเอา ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางเลขตารางของแอดระเด่นนะครับงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่าน สองตัวด้านบนนี่มีศูนย์ เก้า สามตัวผิดไปตัวเดียวนะครับผิดหลักร้อยอาจารย์ทำได้สี่ศูนย์เก้างวดก่อนนั้นนั้นก็เข้าข้อมูลล่างนะครับมีหกศูนย์งวดที่ออกศูนย์หก สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย จัดไปทุกท่านเลขในตารางของอาจารย์ก็ตามที่เห็น เด่นบนของอาจารย์คำนวณได้สี่กับห้านะครับ สามตัวก็จะมีสี่ สาม แปด สี่ ห้า เจ็ด หก สี่ เจ็ดแล้วก็ห้า ห้า เจ็ดนะครับ สองตัวอยู่ตรงกลางทุกท่านมีสาม แปด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ดแล้วก็ห้า ห้า ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลด้านล่าง แนวทางของแอดระเด่นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ